เคยสงสัยกันไหมครับเพื่อนๆ ถ้าเราใช้ Legendary Spear หรือว่าลูกบอลระดับตำนานเนี่ยไปจับ Pal เลเวล ห้าสิบ ที่เป็นระดับบอส และเราทำการอัพเสาเลเวล สิบ ด้วย เราจะมีโอกาสจับติดได้มากขนาดไหน ซึ่งใน part นี้ครับ ผมได้ทำการใช้เวลาฟาร์มหนึ่งวันเต็มๆในชีวิตจริงนะครับทุกคน เพื่อที่เราจะสามารถได้ Legendary Spear ทั้งหมด พัน ลูกเว้ยบอกเลยว่าใช้เวลานานมากๆ และเราก็จะมาดูกันนะครับว่าเราจะต้องใช้กี่ลูกในการจับแต่ละตัว เราจะเริ่มตั้งแต่พวก Jetragon เป็นต้นไป ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็เข้าอยู่ในเกม Palworld กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และตอนนี้ครับผมได้ทำการฟาร์มในส่วนของ Legendary Spear มาทั้งหมด หนึ่งพันสอง ลูกนั่นเอง ซึ่งใน หนึ่งพันสอง ลูกเนี่ยเราจะเอาไปจับไว้แต่ก่อนที่เราจะไปจับเราจะต้องทำเครื่องยิง spear มาด้วยนะครับสำหรับใครที่จะทำเครื่องยิง spear นะ เราจะทำการใส่เครื่องยิง spear เข้าไปนะครับทุกคน เพื่อที่เราจะสามารถยิง spear ได้แบบง่ายๆเลยนี่ เพราะว่ามันเยอะมากๆนะครับ ถ้าไปโยนทีละลูกเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียเวลานะ และที่สำคัญครับ อย่าลืมอัพรูปปั้นอนูบิสให้เป็นเลเวล สิบ กันด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มโอกาสการจับ Pal ตัวนั้นให้มันติดได้ง่ายมากขึ้นสำหรับแผนที่ที่เราจะไปทำการจับนะครับ เอาแบบง่ายๆก่อนเลยนะครับ ผมน่าจะเริ่มจาก Jetragon ที่เป็น monster ที่หลายๆ คนอยากได้มากๆ เพราะว่าเป็นมอนที่เคลื่อนที่ได้ไวนะครับ จาก part ที่แล้วนะครับ เราใช้ไปในส่วนของสีม่วงนะทุกคน สีม่วงที่เราจับในตอนนั้นนะครับ เราใช้ Extra Spear ประมาณ เก้าสิบ ลูกนะครับ ก็คือมันมีโอกาสประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นั่นแหละทุกคน หนึ่งร้อย ลูกก็คือมีโอกาสได้ หนึ่ง ตัวแน่นอน แต่เรามาดูว่าระดับ Legend อัพเสาเต็มเนี่ยจะได้กี่ตัวนะครับ ก่อนที่เราจะไปอาผมขอเตรียม Jetragon ไว้ก่อน นี่อันนี้เอาไว้ล่อน แล้วก็ Jetragon เอาไว้ขี่นะครับ เราจะไม่ทำ damage เลยนะ เราจะแบบจับแบบ pure ๆเลย ก็จะ warp ไปที่ใกล้ๆหน่อยละกัน อ่ะ ตัวนี้ใกล้สุด ไล่ทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็มาลุ้นว่าจะออกหรือเปล่า เพราะว่าผมใช้เวลากว่าจะได้เป็นระดับ Legend เนี่ยนานมากๆนะครับแล้วก็ในเซิร์ฟไม่ได้ปรับโอกาสการจับได้นะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้เจ้าของเซิร์ฟนะปึ๊บไปกันเลยครับ เราต้องพักเครื่องตรงนี้กันก่อนนะฮะแล้วก็จะบินยาวต่อ ต้องบอกเลยครับว่า Jetragon เป็น monster ที่เคลื่อนที่ได้เร็วที่สุดในตัวเกมนะครับก่อนที่จะมีการอัปเดต patch นะเว้ยทุกคนเดี๋ยวจะมีการอัปเดต patch ที่เป็นข่าวหลุดมาประมาณช่วงมีนานะครับหวังว่าจะเป็นการอัปเดตจริงๆนะทุกคนเพราะว่าผมอยากไปสำรวจพื้นที่ต่อแล้ว แล้วก็จะเตรียมบอกลาเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมเราก็จะไปสร้าง world ส่วนตัวกันแล้วนะครับเพราะว่าเซิร์ฟนี้ไม่มีคนเล่นแล้ว เหลือผมเล่นอยู่คนเดียวเองอะเอาจริงนะโอเค เรามาถึงจุดที่ Jetragon อยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวเรารอสักพักนะครับให้เซิร์ฟเวอร์ดาวน์โหลดก่อนเนาะจุดของ Jetragon แล้วนะครับเราก็เปลี่ยนจาก Jetragon เป็น Ragnahawk นะครับแล้วก็ไปดูเลือดเลือดประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบห้า นะครับเราจะไม่อยู่ใกล้นะครับแล้วก็เล็งไว้คือตอนนี้โอกาสอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด แต่ถ้าเรายิงใส่จุดอ่อนนะครับจะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมปุ๊บอ้าวเสียแล้วลูกแรกคือมันไม่ค่อยอยู่เฉยกันประเด็น เอ้ย จะไปไหน อยู่เฉยๆให้ฉันจับทีสิ เออหรือว่าผมสูงไป นี่ คือมันจับยากกว่าทุกตัวไง ไม่นอนด้วยนะตัวนี้ นี่มาครับ สามเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ไม่ติด นี่ โอ้ย โดนหาง โดนหาง มีโอกาส มีโอกาส เฮ้ย เฮ้ย มีแววทุกคน โอ้ย ยัง นี่ พยายามยิงใส่หางนะครับ แล้วก็ดูเกจ stamina เราด้วยนะ อย่าให้ลดลงไปนะครับ เอาจริงนะ พลาดเยอะกว่า <laughs> พลาดเยอะกว่าโอกาสจับติดอีก เฮ้ย จะนอนแล้ว โอเค แนะนำว่าให้จับตอนกลางคืนนะครับ เวลาบอลนอนเนี่ย มีโอกาสจับติดได้มากที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็มันจะอยู่กับที่ให้เราจับแล้วแหละ นี่ถือว่าเป็นข้อดีเลย แต่ว่าถ้าใครไม่พอใจสำหรับ Jet Dragon ที่เลือดประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย นะครับ ก็ลองรีหาเลือดสักประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หรือว่า หนึ่งหมื่นสองพัน เนี่ย ออฟข้างในมันจะค่อนข้างดีนะ โอเค ผมน่าจะเอามุมประมาณนี้แล้วกัน มาดี มาสิ ต้องได้แล้วแหละ เฮ้ย โอ้โห ยัง เนี่ย เวลายิงสองลูกแล้วออกติดดีจัด ตอนนี้พลังงานเราใกล้จะหมดนะครับ ก็พยายามรักษามุมไว้นะ มีแวว อีกนิดนึง ขอ โอเค จับได้แล้วนะครับ มีออฟตำนานแล้วก็มังกรศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสามขีดนะครับ แล้วก็สถานะผิดปกติ ใช้ไปประมาณเกือบเกือบห้าสิบลูกนะฮะ โอเคครับเพื่อนๆ ต่อไปนะครับจะเป็น monster ตัวที่สองที่เราจะจับนะครับ ก็จะเป็นตัว ฟอสทาเรียนอตนะครับผมก็เป็น monster ธาตุน้ำแข็งนั่นเอง ตอนนี้เราก็มาถึงทำเลแล้วนะครับ และเลือดของน้องอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย นะ ซึ่งเป็นเลือดที่ค่อนข้างเยอะมากๆ แสดงว่าออฟข้างในของน้องเนี่ยน่าจะดีมากๆเลย มาดูกันว่าเราจะใช้ทั้งหมดกี่ลูก ตอนนี้เราจับกลางคืนไม่ทันแล้วนะครับ ก็จับกลางวันแทนแล้วกัน นี่ไม่โดนเลยเฮ้ย ไปโอเค สามเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเลเวล ห้าสิบ ขึ้นไปครับ โอกาสจับติดจะอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้าใครยังอัพเสาไม่เต็มเลเวล สิบ เนี่ย ถ้าเป็นเลเวล เก้า เลเวล แปด เนี่ย เปอร์เซ็นต์ก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ถ้าจะให้ดีผมก็แนะนำว่าควรอัพเสาเลเวล สิบ จะดีที่สุดนะครับ ถ้าใครสามารถสำรวจได้นะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมีแววนะ เอาจริงนะ มันเด้งขีดแรกได้บ่อยมากๆ เมื่อเทียบกับเสาเลเวลต้นๆนะครับผม อันนี้คือเลเวล สิบ มันเด้งบ่อยแล้วก็ spear เราเนี่ยก็ถือว่าช่วยเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการจับติดพอสมควรเลย นี่ถ้าใครอยากจะจับแบบง่ายๆก็แนะนำว่าสู้กับบอสเถอะ <laughs> เอาจริงนะ มันก็ได้ไม่เปลือง อันนี้ค่อนข้างเปลืองแต่มันก็ save เราได้ระดับหนึ่งนะครับสำหรับใครที่แบบเริ่ม world ใหม่แล้วก็อยากจะจับบอสโหดๆอะไรอย่างเงี้ย สามารถใช้วิธีนี้ในการจับได้ แต่ก็อยู่ที่ระดับลูกบอลแล้วก็เสาด้วยนะครับ ถ้าลูกบอลเราต่ำก็อัพเสาให้มันสูงๆเพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์นั่นเอง มาเราคิดซะว่าเรากำลังเปิดกาชาอยู่ นี่ไป ติดไหม ตอนนี้บอสไม่ alert นะ เพราะว่าบอสกำลังสับสนอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะเว้ย ต้องยิงใส่จุดอ่อนนะครับ นี่ไง เห็นไหม ถ้าลงจุดอ่อนเนี่ยมันก็จะจับได้ง่ายๆ ไม่ไม่เข้าเลยแฮะ ตัวนี้จะน้อยกว่าหรือเปล่า แล้วก็มีโอกาส drop เป็น Legendary ด้วยนะ อยู่ที่ดวงว่าจะ drop หรือเปล่า เอ้า ไม่ออกเลยแฮะ นี่ มาสิ ขอหน่อย นิดนึง นิดเดียว โอเค เอ้ย มีโอกาส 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 อีกครั้งหนึ่ง คือมันเด้งบ่อยอยู่นะ เอาจริง ขีดแรกอะเด้งบ่อย เหลืออยู่ขีดที่สองอะถ้าขีดที่สองเด้งคือจับติดแน่นอน ยิงไปดักหน่อยปุ๊บ นี่ โดนหลังพอดี ไม่ได้ต่างกับการโยนกับมือปกติเลยนะ อันนี้คือเราต้องเล็งวิธีโค้งด้วย แต่ข้อดีคือมันยิงได้รัวๆอย่างงี้ไง ปุ๊บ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 อ้าวไม่ติดสักอันเลย นี่เป็นไงล่ะ สามเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย มีแวว มีแวว อีกครั้งหนึ่ง โอเค เรียบร้อยนะครับ โอ้โห ไม่ drop แต่ออฟสวยมาก จริงจังตำนานจักรพรรดิน้ำแข็ง แต่อยากให้เป็นออฟอื่นมากกว่านะ เฮ้ย โคตรสวยอะทุกคน โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงทำเลที่พาราดิอุสแล้วก็เนโครมัสอยู่กันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราขึ้นที่สูงกันหน่อยละกัน ถ้าจับกลางคืนตัวพาราดิอุสจะเป็นตัวที่นอนนะ ส่วนเนโครมัสก็จะอยู่ตลอด แล้วก็เล็งตัวพาราดิอุสก่อน โอเค สูงประมาณนี้ก็พอละ บอสไม่สนใจเราแล้วนะครับ เฮ้ย อย่าบอกนะ อย่า คิดว่าจะลูกเดียวจบเลย คือสองตัวนี้ผมจะคิดลูกรวมกันไปเลยนะครับผม นี่ จบไหมจบไหมเอาหลุดหลุด หลุด เอ้ย มีแวว มีแวว พาราดิอุสมีแวว เฮ้ย โห จบเลย เฮ้ย พาราดิอุสแค่สามลูก ทุกคน น้อยมาก แล้วได้พิมพ์เขียว โคตรโชคดี ดูดิ พิมพ์เขียวชุดเกราะ ทนหนาวลาพาว โอ้โห ในที่สุดผมก็ได้มาสักทีนะครับ กว่าจะ drop ผมใช้เวลาฆ่านานมากนะ เอาจริง โอเค สวย คุ้มแล้ว คุ้มแล้ว ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับผม เอาจริง การทำหรือว่าการอัพเสาอะผมว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับ ถ้าแบบผู้เล่นใหม่ก็ถ้าใครสามารถวิ่งสำรวจ map ได้ก็อย่าลืมเก็บในส่วนของหินสีเขียวนะครับมาอัพเสาด้วย ซึ่งมันใช้ไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็ สามสิบ สามสิบห้า ต่อการอัพแต่ละครั้ง แล้วในการอัพแต่ละครั้งเนี่ยมันมีให้เราเรื่อยๆนะ บางที่มันไม่ได้แบบว่าจำกัดแค่แบบเออใช้แค่สี่ร้อยชิ้นก็คือจะใน map มีแค่สี่ร้อยชิ้นเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่นะครับ มันมีอีกนะฮะ ต้องพยายามอย่าขยับนะครับ ถ้าเราลอยเฉยๆใน stamina ก็ลดเหมือนกันนะ แต่แค่มันจะลดช้าลงนะครับ แต่ถ้าขยับมันจะลดไวขึ้น เฮ้ย ทำไมตัวนี้ดื้อจังอะ มีแววอีกรอบ อีกรอบหนึ่งโอกาสนี้ โอเคจบ นี่เรียบร้อยนะครับผม โอ้ ถือว่า จบเร็วกว่าที่คิดนะทุกคนแล้วก็ได้ของที่เกินคาดนะครับคือพิมพ์เขียวชุดเกราะโลหะพาวทนหนาวเลเวลสี่นะครับก็จะเป็นเลเวลสูงสุดนะครับแล้วก็ status ก็จะดีกว่าชุดเกราะโลหะพาวปกตินะครับในส่วนของค่า def นะฮะก็จะเพิ่มไปประมาณ สี่ร้อย มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับทุกคนก็สรุปง่ายๆเลยก็คือว่าถ้าเราอยากจับพาวให้มีโอกาสจับติดได้ง่ายที่สุดนะครับนั่นก็คือการอัพเสาอนุบิสเป็นอะไรที่สำคัญมากๆยิ่งถ้าเป็นเลเวลสิบเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในส่วนของการจับก็จะถูกเพิ่มมากยิ่งขึ้นโดยที่เราไม่ต้องทำ damage กับมอนเลยแต่ถ้าเราทำ damage กับมอนให้เลือดมอนน้อยๆหรือว่าให้มอนติดสถานะอ่อนแอนะครับโอกาสจับติดก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ได้มากเพิ่มไปอีกและที่สำคัญครับในส่วนนี้ก็มันจะต้องควบคู่กับในส่วนของพวก spear ต่างๆนะครับซึ่ง spear มันจะไล่ตั้งแต่ระดับเริ่มต้นไปเลยแต่ถ้าอยากจะจับพวกเลเวลสี่สิบถือว่าห้าสิบนะครับต้องเป็นระดับ Extra Spear หรือแม้กระทั่งในส่วนของ Legendary Spear นะครับเพื่อเพิ่มโอกาสการจับติดให้ได้มากขึ้นถ้าที่ผมทดสอบมานะครับในส่วนของ Legendary Spear เนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมในโอกาสจับติดแล้วก็เสียของน้อยที่สุดเท่าที่เราจะสามารถเสียได้แล้วนะครับอันนี้คือ the best ที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ